มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงน้องชมพู่โกนหัวบ่นอยากบวชหลังถูกพุ่งเป้าเช็ค DNA ในรถ จากกรณีคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบที่ถูกพบกลายเป็นศพในป่า บนเขาภูเหล็กไฟนะคะ หลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบ้านของนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่เพื่อเก็บหลักฐานและ DNA ต่างๆภายในรถกระบะ ของนายชัยพล รวมถึงกองขยะที่ถูกเผาหน้าบ้าน ตามที่มีรายงานไปก่อนหน้านั้นนะคะ ล่าสุดนะคะนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่เปิดเผยว่า ตนเองได้มีการโกนผมและคิ้วออกตามความเชื่อส่วนตัวเมื่อมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตโดยจะทำปีละครั้งเพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตและยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้น ทำให้คิดอยากจะบวชและคงไม่มีวัดไหนรับอาจจะมองว่าตนเองหนีคดีซึ่งการโกนหัวไม่กลัวถูกมองว่ามีพิรุธนะคะ หากเจ้าหน้าที่ขอผมไปตรวจก็ยินดีให้ทั้งหมด นายชัยพลกล่าวต่อว่ายอมรับว่ามีความกังวล หลังเจ้าหน้าที่มาตรวจ DNA เชื่อว่ายังไงก็ต้องเจอเนื่องจากตนไม่เคยล้างรถไม่เคยเช็ดข้างในรถโดยน้องชมพู่นั้นนั่งรถของตนบ่อยและเคยอ้วกใส่รถเมื่อปี 2561 อ้วกตรงบริเวณพรมกำมะหยี่ตนไม่เคยล้างแต่ว่าเช็ดและปล่อยให้แห้งเองซึ่งไม่รู้ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงพุ่งเป้ามาที่ตนเอง ทางนี้ภรรยาตนเองเครียดถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะคิดว่าหากไม่มีตนแล้ว ก็คงจะลำบากเนื่องจากตนเองเป็นหัวหน้าครอบครัวตนเชื่อว่าอย่างไรก็ตามใครก็ต้องเจอ DNA ของน้องในรถอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่เคยทำความสะอาดน้องนั่งล่าสุดเดือนมีนาคมแต่ก็ยินดีให้ความร่วมมือแม้จะตกใจอยู่บ้างที่มาตรวจค้นโดยไม่มีหมาย ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ